ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ หนุ่มนาจะด้วย ฮักสาวอำเภอเดช แต่ว่ามันมีเหตุ ที่สองเฮาบ่ไล่ร่วมกัน
ครับ
สวัสดีครับยาย เฮ้ย
บ่
เมื่อยเนาะขับรถ
ฮะ
ฮอดแล้วพี่น้อง ป้าสนามแหม
กว้าง
กว้างขวางสาใจ
น้ำโชคนอนติ
นอนตะพุ่นทางงานอยู่เทิงพุ่น
สบายบ่ สบายเลยน้ำโชคเอ้ย
อำเภอนาจะด้วย จังหวัดอุบล ไกลบ้านบ่ยาย
โอ้ยคนละฝั่ง
โอ้
อุบลของเจียมอยู่ฝั่งพุ่น
อยู่ฟังพุ่นเอาฟังไปทางไหนฟังทาง
ข้าม ข้ามทาง พิบูลทางหยังไปพุ่น
อ๋อไปทางพิบูล
คนละฝั่งยังว่าล่ะคนละฝั่ง
ไกลพอ100 โลบ่นี่
โอ้ยร้อยกว่าพุ่นแหล้วเนาะ
อุ้ย 100 กว่าเลยเหรอ
เดี๋ยว
จาก
บ้านนาโพใต้ตำบลนาโพกลาง
พ่อคือแดงอองตองค่ะวะ
บ้านยายมาพี่100 โลพุ่นน่ะ บ้านว่ามันบ่ไกลไหมยายอันนี้มันอยู่ติดภูเขานี่เนาะ
นั่นดี
อันนี้อยู่ติดอำเภอหยังบุ
ห่วย
บ้านนาโพใต้ตำบลนาโพกลาง
อำเภอนาจะหลวยติดอำเภอหยังค่ะพี่น้อง
อำเภอหยังวะ
เดชบ่
เดชอุดมก็ไกลอยู่
145 โล
นี
ทางบ้าน่นี้พอกันใช่ 145โล
ติดพิบูลบ่นี่ยายคันว่าติดนี่
ก็แม่นออกมันสิมี น้ำยืนบุณฑริกช่องเม็กอิหยังไปทางพี้แหมโค้งมันสิโค้งขึ้นไปพู้น
ว่าแม่คืออยู่ในอยู่เลิกเนาะอำเภอนี่เนาะ
ออกพี้มันไปออกเดชออกกันทรลักษ์พู้นแหมออกกันทรลักษ์ขึ้นทางพู้น
มันอยู่ในอยู่เลิกเนาะอำเภอนี่เนาะ
มื้ออื่นอำเภอหยังเกาะมื้ออื่น
เมื่อคืนบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัย
บ้านสี่เหลี่ยมเนาะเดี๋ยว
แม่น ประโคนชัยประโคนชัยไปทาง
เป็นตาไก่
บ้านสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัย
จักกิโลมื้ออื่นเฮาบ่แม่น200กว่ามันติ
บ้านสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัย
สอง
จังหวัดบุรีรัมย์พ่อ
อย่าว่า295
295 โลโอ้
แม่นบ่
ข่อยเข้าอ่อน
จังหวัดบุรีรัมย์บ่จ้ะ
มันก็แม่นล่ะข่อยเดาไว้ว่าข่อยเดาไว้ว่า200กว่าอยู่แล้ว
300ซ้ำว่า 300
โอ้อีก5 กิโล300
ซ้ำว่า 300
ว่าข่อยเดาไว้200กว่าแล้วมันพอมันอยู่พี่มันอยู่สุดเลยไง มันอยู่ไกลแฮงแหม
ว่า
โอ้ย
พุ่นน่ะ
ตายแล้วกู
ฝากศรีสะเกษไปพุ่นเนาะ
โอ้ยสลบ
<laughs> ถึงกับเป็นลมครับสลบ
พรุ่งนี้ 295
โอ้
ซ้ำ 300ละไป
กิโล นาจะหลวย
เติมน้ำมันมือเว้นมืออะไรพี่รถ
โพชัย นะ
มื้อละ1,500บ่อยู่แหละ
โอ้ยผมมือละ1,800พุ่นละ โอ้ยเมื่อยเอาเรื่องเติมน้ำมัน โอ้ย เอาละพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ที่พ่อ
จอดเดี๋ยวนี้
โอ้จันบัด รับมิตรซีรีล่ะ อันบาดอ่ะ หนุ่มนาจะด้วย ฮักสาวอำเภอเดช
ร้องได้ส่ำนี้ติ
แต่ว่ามันมีเหตุ
ติ
ที่สองเฮาบ่ไล่ร่วมกัน
ได้ยินอั่นฮ้องแต่คำนี้มาตั้งแต่ขึ้นรถจะว่าฮอดนาจะหลวย
จำบ่ได้เนาะ
ไป
บ่มีเงินไปแต่งจอมขวัญจึงกลายเป็นฝันดมดมแดงแดง แม่ค้า
ได้
ด่าเอ้ยด่าวะที
ต่อให้แล้วน่ะ
อัน
ชื่อบ่ได้
เอา อิหยังก่อนต่อให้เนี่ย เนี่ย <laughs> เฮ็ดอิหยังกินนี่ โอ้
หลาเอ้ยหลาเป็นของเขาซะก่อนแก้ว
นี่เป็นของเขาซะก่อนแก้ว มือเดียวบุญเดียว
คิดฮอดในเด้อคนที่ผิดหวัง
คิดฮอดเด้อคนที่ผิดหวังโอ้ย มาอำเภอน่าจะด้วยก็ต้องร้องเพลงนี้นะ
จ้า เป็นหยังค่ะเจ็บเอาเจ็บเอา
ป้าพี่น้องขาย
ไข่ลูกไข่ข้าวนะคะ
ไข่เข่า
ตำมะม่วงตำมะละกอ
ตำบักม่วงก็มีตำหมากละหุ่งก็มี นี่มักแข้ง
ของเขาเสียก่อนแก้ว
โอ้ เป็นงานอิหยังเพิ่นครับแม่นอยู่เนี่ย
งานสำ
ครับ
งานฉลองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกับงานพูดเดี๋ยวก็
โอ้
พูด ต้นหมากจองบาน
โอ้หมากจองบาน
หมากจองบาน
มันเป็นของ
ฤดูมัน
มันเป็นหมากประจำของอำเภอนี่บ่ครับจังได๋
ครับมันจะมีอยู่ผู้จอง
หมาก โอ้ผู้จอง
มันเป็นผู้จองนะมัน
หมากจอง
เป็นผู้จองมีแต่ต้นจอง
โอ้ต้นจอง
จนได้ฉายานะ
โอ้ยบ่เคยเห็นต้นจองเป็นจังไดพี่น้อง
ย้อย
อยู่นี่มีบ่ครับ
เห็น มันจะมีซุ้มอยู่อุทยานไปอยู่ดูต้นเล็กๆมันเขาจะมีต้นกล้า
โอ้ อ๋อสิมีซุ้มอยู่ทางบน
อุทยานภูจองนายย้อย
ต้นกามันมีอยู่เนาะต้นจอง
มีต้นกล้า
หมากมันกินได้บ่ครับ
หมากอุ้ยนี่แหละอร่อยเป็นยาเย็น
มันเป็น โอ้หมาก
แบบว่าเม็ดเดียวเนี่ยมันจะพุงทลายเหมือน อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าหมากพุงทลาย
เป็นยาเย็น
เป็นยาเย็น มาทำชอบไปทำของหวานพวกส่วนมากเจ้านายคนมียศมียศถาบรรดาศักดิ์
ครับ
พวกอะไรแขกบ้านต่างเมืองมาเขาจะเอาตัวนี้แหละเป็น อาหารหวาน
หมากผู้จอง
ของหวาน ครับ หมากพุงทลายชื่อหมากพุงทลาย
เทศกาลเป็นหมาก
บ้านค่อยใกล้ๆภูบกจองเด้อบ้านค่อยใกล้ภูบกจองเด้อ
ดอกภูจองบาน ผู้บอกจอง
จะเป็นส่วนมากมันจะมีอยู่ภูอยู่ที่นาจะรวยนี่แหละภูบักจอง
อยู่อำเภอนี่เลย
อยู่อำเภอนี่
ครับ
จนได้ฉายาว่าภูหมากจอง
อันนี้แม่นผู้นี่บ่ครับนี่
แม่นละครับแม่นละ
ผู้ไอ้นี่
นี่แหละเป็นเทือกเขาหรืออะไรถ้า
เชือกเขาขามลงไปกับเป็นฝั่งลาว
ครับ
อ๋อเทือกเขาบักใหญ่เลยครับเทือกเขานี่
ประมาณ เทือกเขากัน มันเป็นภู
ใหญ่เลย
ต้นจองเนี่ยมันจะเกิดอยู่ดินที่มี อุดมสมบูรณ์เขาเฉพาะด้านของมันมันจะไม่เกิดทั่วไปเลย
อืม
3 ปีเป็นหนึ่งครั้ง
เป็นหมากนี่ครับ โอ
3 กินถึงจะได้กินอีกครั้งหนึ่ง
้ 3 ปีจะสิได้กินหมากผู้จองพี่น้อง
ครับหมายความว่าเราได้กินทุกปีหมายความว่าต้นนี้
อ่า
ครบแล้ว3 ปี
ครับ
อีกต้นหน้านี่จะครบอีก3 ปีมันก็เราได้กินต่อเนื่องแต่
อ๋อ
ความเป็นจริงมัน3 ปีถึงได้กิน
มันสิขึ้น
ต้นภูจอง
ต้นนี้3 ปีต้นนี้ออกอีก3 ปี แต่ว่ามันสิขึ้นทุกปี
หลังกันหมายความว่าต้นนี้เกิดก่อนเกิดหลังแม่นว่าเขาก็จะกินครบ3
อ่า ครับครับโอ
ปี้แล้วได้กิน
พี่น้องเคยเห็นบ่ครับหมากผู้จองครับพี่น้องครับเออ
ฮะ
พี่น้องเคยเห็นอยู่หม่องใดก็มีอยู่หม่องนี้ส่วนมากสิหม่องนี้ละ
มองนี่เลยนะพระราชรวยเลยจะไปดูที่
หม่องนี้เลย น่าจะรวยเลย ผู้จองนี่
ทาง
นะครับ
โขงเจียมพิบูลไม่มีครับไม่มีหรืออย่างน้ำยืนนี่
ไม่มีบ่มีบ่มีแม่นบ่โอ้
ใกล้เทือกเขาพนมดงรักเหมือนกันล่ะ แต่ก็ไม่มี
อืมครับ
มันจะมีอยู่ที่นาจรวยเรานี่ล่ะครับมีภู ต้นนั้นสูงสูงสง่านเลยสูง โอ้
โอ้
ต้นอ่อนเอ็นเนี่ย
พ่อโขงเจียมไปไกลไหมโขงเจียม
โขงเจียมประมาณ ไปพิบูล
ผมอยากไปเที่ยวโขงเจียมผมไม่เคยไป
ร้อยกิโลนี่ละ
อำเภอใหญ่ไหมโขงเจียมอ่ะ
อุ้ยก็ ถือว่าก็ไม่ใหญ่แต่ว่ามันสถานท่องเที่ยวมันน่าเที่ยว
เหรอ อ๋อ โอ้ อยากไปเที่ยวมากเลยไม่เคย
อืม
เพราะว่ามันมีโขงมีแก่งหินถ้าดู
ไป โอ้เนี่ย
ป่าดูอะไรให้มาอยู่ดูที่นาจรวยเนี่ย
ผาชนะใดอยู่ที่ไหนโขงเจียมเหรอ
ครับ ผาชนะอะไรของเจียม
โอ้อยากไปมากเลยอ่ะ
อ๋อ
สถานที่เยอะ
เดี๋ยวจะไปอยู่จะไปอยู่เขาบอกว่าแถวนั้นมีแต่คนหล่อๆหน้าตาดีเยอะนะ
โอ
อื
โขงเจียม้
อาจจะครับ
เนาะ
มๆๆๆ
ผม
ประมาณนั้น
<laughs> คนก็ไปเที่ยวก็หล่อเหมือนกันล่ะครับไม่ใช่ว่าคนอยู่ก็หล่อ
ฮะ
เออ
ใช่ไหม
ฮะ
ฮะครับ
คนโขงเจียมบ่
บอกครับคนนี้ละ
แล้วคนนี้
สีเมืองใหม่บ่โอ
เสียงไหมครับผ้ม
คนสีเมืองใหม่
ครับใกล้ๆของเจียมนั่นล่ะ
โอ้เฉพาะหน้าตาดีเนาะ
หวาน
<laughs>
หนาไปว่ามันหนาสิไปทั้งงานเนี่ยก็
ต้นโขงเจียมหน้าตาดีนะยายเนาะ
อะไรเขาว่าเผาสีเผานะ
ส่วนมาก
ถิ่นวัฒนธรรมไทยสี่เผ่าเทพเจ้าภูหมากจองนี่
โอ้อยากไปเที่ยวดิ
อืม
ความขวัญของนาจะรวยนี่
ครับ เอ้า
เอ๊ะ
ลองเพลงให้ฟังแหน่หนุ่มน่าจะด้วยนะ
ฮะ โอ้นี่เลยเว้ยในห้องเสียงดีโอ้ยผมฟังอยู่
บอก พออยากลองเพลงเสียงดีลองบ่เป็น
บ่ได้ร้องโดนแล้วลืม
โอ้นี่เสียงดีเสียงดีเนี่ยเสียงนี่ เพลงที่ไพเราะแบบว่า คนที่แต่งหมายความว่าคนนาจะรวยรักสาวคนอำเภอเดช
อา
หนุ่มนาจะด้วย
แต่
เนี่ย
รักสาวอำเภอเลด
มาเลยพี่เชียนสมอมาร้อง
เนี่ย
อำเภอเลด
เฉลิมพลได้แต่งเพลงนี้
เฉลิมพล
แต่ว่ามันมีเหตุที่สองเฮาบ่ไล่
บ่
น่าเสียงมีแนวเสียงโอ้
ร่วมกัน
อันนี้เพิ่นเว้าแบบจั่งซี้อีหลีบ่ครับ
ลองพอเลย ครับ
ดอเด็กเป็นลอลิงจั่งซี้อีหลีบ่
เลดเลดเลดอุดมเลด
เลดเลด
เล
โคตรเลดโคตรเลด
ดอุลมนะมันจะเขาภาษาพื้นบ้าน
ไปหน้าตาดวยบ่เห็นไหม
น่าจะด้วย
อาๆน่าจะดวยเลดลู่หลม
หน้าตาดวยบ่
ถ้าพูดว่าหลวย
คอยคน
หลวยมันเป็นคำไทย ตัวนี้ จะรวยจะรวยจะรวยเป็นภาษาเขมรเนี่ย
จะรวยจะรวย
จะรวยจะรวย จะรวยจะรวยจะรวย มันกระรอกคล้ายๆกระรอกแต่ว่าหางเห็นไหม
จะรวย
เขาจะปั้นปูนอยู่ที่หน้าเสาธงหางมันจะพั่วคล้ายๆกับกระรอกแต่ไม่ใช่กระรอกนะ
อ๋อ
มันจะเป็นเขาเรียกจัน
เขาเรียกเอิ้นแบบจะรวย
จะรวย มันเป็นจะรวยภาษาเขมร
จะรวย
แต่ก่อนจะรวยจะรวย บ้านนี้ก็จะจะจะ
มันได้เป็นจะรวย
จะรวย
ไปเลยอ๋อ
จะรวย จะรวยบางคนก็เอ้ยอยู่ไหนอยู่หน้าจะรวย
น่าจะรวย
แต่ไม่รวย
น่าจะรวย
น่าจะรวย
แต่ไม่รวย
เป็นคำที่อันนั้นนะ แต่ถ้าพื้นบ้านจริงๆจะรวยจะรวย
จะรวย น่าจะรวย
เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคล้ายๆกระรอกละ
นี่คือนะครับ
ตำนาน
ตำนานของน่าจะรวย
ชื่อ
สุดยอดครับ
น้ำตกที่สูงที่สุดอยู่ในจังหวัดอุบลนี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่อำเภอนาจรวย
น้ำตกยังครับ แม่น้ำตกยังครับ
ผมเตรียมว่า มีน้ำเยอะๆนี่ น้ำไหลยังสูงหน้าผาสูงน้ำตกมันย้อย สูงที่สุด
ชื่อน้ำตกอะไรครับน้ำตก
น้ำตก ถ้ำ บักเตว
ถ้ำบักเตว
บักเตวถ้าภาษาไทยที่เขารู้ๆกันน้ำตกห้วยหลวง
อ๋อน้ำตกห้วยหลวง
นี่
นาจะรวยน้ำตกที่สูงที่สุด
ในจังหวัด
ของอุบล
ธานีเลยท้าเลย
โอเค
นี่ล่ะ ท้าเลย ถ้าวงกลม สูงที่สุดในจังหวัดอุบลอยู่ที่ไหน อยู่ที่ศรีเมืองใหม่เสากลมเสาธงชาติ
เสาธงชาติ
นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อนี่เราความรู้เราหลายเลยพี่น้อง
แต่ผมยังเป็นเด็กวิ่งอ้อม เสาธงเลยจนนี้จน อาจจะกลับเป็นเด็กอีก <laughs> ทำไมถึงจะเป็นเด็กเพราะว่ามันจะเล่นขี้ตัวเองนะ
ยังบ่ทันได้เรียนง่ายดอก บ่ทันได้เรียนง่ายดอก
โอ้
อีกโดนอยู่
ใกล้ๆแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณความรู้เด้อครับผมขอบคุณที่พ่อครับให้ความรู้เกี่ยวกับอำเภอนาจะหลวย นะครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับผม
เขาก็จะรู้พื้นเพ
ครับ เมื่อแรงพ่อกันอยู่ที่ว่าการอำเภอนาจะรวย
นาจะ
นะครับอุบลครับผม
จะรวยรวย
นะครับพ่อกันอยู่นี่มือแรงครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพ่อครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ